สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับช่องเพลงซ่าหมาแสบอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Granny กันอีกแล้ว เย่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 อ่ะปรับโหมดเป็น Easy เราเป็นคน กระจอก เล่น Easy ไปก่อน โอเค พอเราเล่น แล้ว วันนี้ภารกิจของเราคือ ก่อกวนคุณยายนะ เกือบจะไม่ได้เลย เราจะก่อกวนคุณยายด้วยเสียง หลายๆครั้งให้ ภารกิจครั้งนี้คือจนครบ 10 ครั้ง แต่ว่าของที่ทำเสียงอ่ะ ต้องเป็นของที่ไม่เหมือนกัน ใช่ โอเค ทำเสียงอันแรกเก็บใจกันไว้ก่อน หนึ่ง หนึ่งแล้วหนึ่งแล้ว สองคือเจกันนะคะ โอ้ ขออภัยสำหรับเสียงรบกวน ว้าว <coughs> คุณยายมาแล้ว <coughs> เดี๋ยวเชื่อไหมคุณยายจะเก็บของ เพราะคุณยายเป็นคนมีระเบียบวินัย <coughs> คุณยาย เหมือนคุณยายแบบ แกล้งทำไม่รู้ <laughs> ถ้าเป็น ดิฉันรู้นะคะ ใกล้เตียงขนาดนี้ ไม่รู้ก็บ้าละ <coughs> สอง ครั้งแล้วนะคะ เรา ครั้งต่อไปเราจะเอาเจกันกับโต๊ะไม่ได้แล้วนะ อย่าชนนะ เล่นเกม Granny เนี่ย ต้องมีสมาธิแล้วก็ มีความเงียบมากๆเลยนะคะ ไปละ คุณยาย โอเคค่ะ อันนี้คืออันที่สอง เฮ้ย อันที่สามค่ะ คุณเสียงดังขนาดนี้ คุณยายรับรองได้ยินแน่นอนค่ะ แม้แต่เสียง กุญแจตกคุณยายยังได้ยินอ่ะ คือแบบว่า <laughs> ไปเป็นรปภ. ทำงานเป็นรปภ.ให้ พระราชวังได้เลยนะคะเนี่ย โอ้โห สามแล้วค่ะ ในตู้เลยค่ะ เอ้ยไม่ใช่4โอ้โหทำไมเมื่อกี้3บอก2 4บอก3อะไรของดิฉัน <coughs> ซึ่งตอนนี้ก็เป็น4แล้วนะคะก็รอยายมันเปิดประตูเข้ามา มาแล้วมาแล้ว หันมาทางนี้ก็ย่อเลย ไปเลยค่ะคุณยายอุ้ย เราเกือบกดมือตรงนี้นะ เราแบบว่าจะ bye bye แบบ bye bye ไปเลยค่ะคุณยายชิวๆแต่ถ้ากดนี่คือเปิดประตูเลยนะ บอกว่าคุณยายจะไม่หันมาอีกรอบหนึ่ง <coughs> ฉันจะได้ไปไหมนี่ อะไรของแก อะไรของคุณยายแกคะ ฉันจะได้ไปไหมวันนี้ จะมาไหมอะ ตอนนี้เราจริงจังมาก โอ้โห6แล้วนะคะ เอาหนังสือก่อน อันนี้จะเป็น7 7เรียบร้อย ต่อไปอะไรดี อันนี้ถือว่าเป็น8ได้ไหมอะ ไม่รู้อะ 8แล้วกัน มีเสียงกระดิ่ง โอเคตัดแป๊บนึงนะคะทุกคน โอเคตอนนี้เราได้เปลี่ยนที่เรียบร้อย เราต้องหยิบน้องแตงโมแตงโมแตงโม แตงโมลูกโตๆรสหวานเรียบร้อยแล้วก็หั่นแตงโม เก็บกุญแจ และหนีมาทางนี้แป๊บหนึ่ง คุณยายมาแน่นอน เสียงตัดแตงโมจะดังขนาดนั้นคุณยายไม่พลาด แอบเกือบไม่ทัน คุณยายจะอะไรขนาดนั้นคะ ออกไปได้แล้วไหม กี่เสียงแล้วนะทุกคน เสียงตัดแตงโม ประมาณ 7เสียงแล้วกันนะคะ จะเอาประมาณ7เสียงแล้วกันเนาะ โอเค เรานับว่า7เสียง ใหญ่ไปละ7เสียงใช่ไหมคะ เราจะแกะ ไม่ใช่แกะ เราจะไขกุญแจตรงนี้ เสียงที่8เรียบร้อย เสียง ที่9และ เอาอ๋อลืมไป ปิดก่อน เสียงที่10เราเอาอะไรก็ได้ง่ายๆนะคะ แต่แป๊บนึงรอคุณยายไปก่อนตัดรอคุณยายไปก่อน อ่ะตอนนี้คุณยายก็ได้ไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เสียงอะไรก็ได้ อันนี้ไม่เอาดีกว่า คุณยายจะออกโอ้โห เต็มเต็ม อันนี้ละกันนะคะ เสียง ที่10เอ้าทำไมไม่มีเสียงอะ่ะ ทำไมล่ะ เสียงที่10โอเคค่ะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe โอ้โห คุณยายตีพอดี อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กด้วยบ๊ายบาย เนี่ย